สวัสดีครับทุกคน ถ้าใครตามซีรีส์เรือฟริเกตมาหลายคลิป ช่วงก่อนนี้เราพาไปดูทั้งสายเกาหลี ทั้งสายยุโรปกันมาแล้ว ว่าถ้าไทยมีงบสัก 35,000 ล้านบาทสำหรับเรือผิวน้ำหลักรุ่นใหม่ของเรา จะมีตัวเลือกอะไรบ้างในตลาดโลก ทั้ง DW 3000F ต่อเนื่องจากเรือหลวงภูมิพล ทั้ง Arrowhead 140 ทั้ง Avante 2200 และเมโกะจากเยอรมัน แต่ถามจริงๆนะครับ เวลาเราเปิดคอมเมนต์ทีไรก็จะต้องมีคนมาถามต่อว่า แล้วจีนล่ะ แล้วอินเดียล่ะ เพราะทั้งสองประเทศนี้ก็เป็นผู้เล่นรายใหญ่ในเอเชีย ทั้งสองฟากมีอุตสาหกรรมต่อเรือรบของตัวเอง และบางรุ่นก็เริ่มส่งออกให้ประเทศอื่นแล้วเหมือนกัน วันนี้มิกเลยอยากจะชวนทุกคนมาดูฝั่งเอเชียด้วยกันบ้าง ว่าถ้าเราตั้งโจทย์ง่ายๆว่า อยากได้เรือฟริเกตราวๆ 4,000 ตัน อยู่ในงบประมาณพอๆกับโปรเจกต์ไทย ฝั่งจีนกับฝั่งอินเดียจะมีอะไรให้เลือกบ้าง แล้วภาพมันต่างกันยังไง เหมือนเดิมครับ มิกขอเน้นก่อนว่าทั้งหมดในคลิปนี้คือการมองจากข้อมูลสาธารณะที่มีอยู่ ไม่ใช่ข่าววงใน ไม่ใช่ดีลลับอะไร เป็นการคุยแบบคนดูข่าวด้วยกัน ว่าถ้าประเทศไทยจะมองไปรอบๆเพื่อนบ้านในเอเชีย มีแพลตฟอร์มไหนที่เข้าข่ายบ้างเท่านั้นเอง ก่อนจะไปดูเรือ มิกขอ reset โจทย์ในหัวก่อนเรากันก่อนนะครับ ถ้าเราดูกรอบงบที่รัฐบาลไทยอนุมัติให้กองทัพเรือในช่วงหลังๆ เราจะเห็นว่าโปรเจกต์ฟริเกตรุ่นใหม่ 2 ลำอยู่ราวๆ 35,000 ล้านบาท ภายใน 10 กว่าปีข้างหน้า เป้าคือทำให้ไทยมีฟริเกตรวม 8 ลำให้ได้ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ในอีกด้านหนึ่ง fleet เรือเก่าอย่างฟริเกตจีนรุ่นเจ้าพระยานเรศวร อายุเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะมีการอัปเกรดเรดาร์ ระบบควบคุมการยิง แต่โครงเรือก็ยังเป็นของยุคสงครามเย็นอยู่ดี ไทยเลยหนีไม่พ้นต้องคิดเรื่องเปลี่ยนรุ่นบางส่วนในระยะยาว เพราะฉะนั้นโจทย์ที่เราถือในมือวันนี้ง่ายๆ คือ ถ้าเราหาเรือฟริเกตรุ่นใหม่สัก 2 ลำ งบราวๆลำละ 17,000 ถึง 18,000 ล้านในโลกความจริง เราจะหาอะไรได้บ้างจากฝั่งจีนและจากฝั่งอินเดีย เริ่มจากฝั่งจีนก่อน เพราะคำตอบมันชัดมากครับ ถ้าเราพูดถึงฟริเกตจีนแถวๆ 4,000 ตันที่มีเคสส่งออกจริงๆ ตอนนี้ชื่อที่หนีไม่พ้นเลยคือ Type 054A หรือถ้าเป็นเวอร์ชันส่งออกให้ปากีสถานจะเรียกว่า Type 054A P หรือ Tughril Class นั่นเอง Type 054A เป็นฟริเกตแบบ multirole ของกองทัพเรือจีน ระวางขับน้ำเต็มลำอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 4,200 ตัน ความยาวราว 134 เมตร ใช้ระบบขับเคลื่อนดีเซลคู่ ความเร็วสูงสุดประมาณ 27 นอต มี VLS สำหรับยิงจรวดต่อสู้อากาศ HQ-16 ติดปืน 76 มม ด้านหัวเรือ มีอาวุธปล่อยนำวิถีต่อเรือผิวน้ำ และตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำแบบครบเซต ถือเป็นเรือที่จีนใช้เป็นกระดูกสันหลังของ fleet ฟริเกตตัวเองอยู่ช่วงใหญ่ๆเลยครับ ฝั่งส่งออกปากีสถานสั่ง Type 054A/P จำนวน 4 ลำ ตั้งแต่ปี 2017 ถึง 2018 เป็นต้นมา และลำแรก ๆ อย่าง PNS Tughril ก็เข้าประจำการเรียบร้อยแล้ว จุดที่เปลี่ยนจากเวอร์ชันจีนก็มีบ้าง เช่น การปรับระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบบางระบบให้เข้ากับความต้องการของปากีสถาน แต่โดยโครงสร้างแล้วก็ยังคือ Type 054A ที่ปรับหน้าตาเล็กน้อยเท่านั้น ทีนี้คำถามที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดคือราคาเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนครับ ตัวเลขจริงในสัญญาไม่ได้ประกาศแบบละเอียด แต่บทวิเคราะห์ของหลายสำนัก รวมทั้งสื่ออย่าง The Diplomat กับ Q ว่า เคยประเมินว่า Type 054A ที่จีนต่อเอง มีต้นทุนต่อ 1 ลำอยู่ราวๆ 300 ถึง 350 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยบางแหล่งโยนตัวเลขประมาณ 348 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลำขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ถ้าเราใช้สมมติฐานง่ายๆว่า 1 ดอลลาร์ประมาณ 35 บาท ตัวเลข 300 ถึง 350 ล้านดอลลาร์ ก็จะแปลงเป็นเงินบาทประมาณ 1,500 ถึง 12,250 ล้านบาทต่อ 1 ลำ ซึ่งอยู่ในโซนเดียวกับฟริเกตสายเกาหลีและยุโรปหลายตัวที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ ข้อดีของ Type 054A ในมุมมิกคือ มันเป็นเรือที่ใช้งานอยู่จริงจำนวนมากในกองทัพเรือจีน และมีประสบการณ์ปฏิบัติการทั้งในทะเลจีนใต้ อ่าวเอเดน ภารกิจพิทักษ์เส้นทางเดินเรือ และการฝึกผสมกับประเทศอื่นมาไม่น้อย แถมยังมีเคสส่งออกที่พิสูจน์แล้วว่า จีนสามารถผลิตและส่งมอบให้ปากีสถานได้ตามกำหนด แต่อีกด้านหนึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนมองจากมุมสร้างอุตสาหกรรมในประเทศ เหมือนที่เราคุยเรื่อง ToT กับเกาหลีหรือยุโรป โมเดล Type 054A/P ที่ปากีสถานใช้อยู่ตอนนี้ยังเป็นแบบต่อในจีน ส่งมอบแบบสำเร็จรูป ฝ่ายลูกค้ามีส่วนร่วมหลักในด้านฝึกกำลังพลและ support เรือ มากกว่าการตั้งไลน์ผลิตหรือประกอบในประเทศตัวเองแบบหนักๆครับ พูดง่ายๆ ถ้าไทยเลือกสาย Type 054A จริงๆ โอกาสที่เราจะได้คือเรือฟริเกต 4,000 ตัน อาวุธจัดเต็มในราคากลางๆ แต่สิ่งที่เราอาจจะไม่ได้มากเท่าดีลเกาหลีหรือยุโรปคือ สิทธิ์ในการสร้างเอง และการย้ายเทคโนโลยีต่อเรือมาที่อู่ไทยแบบลึกๆนั่นเอง คราวนี้ขยับมาที่ฝั่งอินเดียบ้างครับ ภาพจะเริ่มซับซ้อนขึ้นนิดหนึ่ง คำถามแรกที่มิกลองถามตัวเองเหมือนกันคือ ถ้าเราตั้งโจทย์ฟริเกตแถวๆ 4,000 ตัน แล้วไปเปิดดูรายชื่อเรือรบอินเดีย เราจะเจออะไรบ้าง คำตอบคือเราจะเจอชื่อ Talwarclass หรือที่ในฝั่งรัสเซียเรียกว่า Project 11356 นี่คือฟริเกตที่อินเดียใช้มานานอยู่ราวๆ 4,000 ตัน ใกล้เคียง Type 054A อยู่พอสมควร Talwar จริงๆแล้วคือการเอาแบบเรือคลิวัก 3 ของรัสเซียมาปรับให้เข้ากับความต้องการของอินเดีย ตัวเรือมีระวางขับน้ำเต็มลำประมาณ 4,000 ตัน ความยาวประมาณ 125 เมตร เน้นภารกิจปราบเรือผิวน้ำ ป้องกันภัยทางอากาศระดับกลาง และต่อต้านเรือดำน้ำ ใช้อาวุธอย่างบรามอสหรือคลับ แล้วแต่ล็อตที่จัดหา สิ่งที่น่าสนใจคือ อินเดียไม่ได้เป็นแค่ลูกค้าอย่างเดียว ในล็อตหลังๆ เขามีดีลกับรัสเซียให้สร้าง Talwar บางลำที่อู่กัวชิปยาร์ดของตัวเอง ภายใต้กรอบการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการส่งมอบส่วนของเรือจากรัสเซียมาประกอบเองในอินเดียอีกทีหนึ่ง ดีลนี้มีมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำ มีการพูดถึงตัวเลขรวม 2 ลำแถวๆ 1,000 ล้านดอลลาร์สำหรับแพ็กเกจสร้างในอินเดีย แปลว่า Talwar เป็นตัวอย่างของฟริเกตประมาณ 4,000 ตันที่อินเดียใช้ และมีงานต่อในประเทศร่วมกับต่างชาติ แต่จุดสำคัญคือดีไซน์เป็นของรัสเซีย ไม่ใช่แบบที่อินเดียออกแบบเองเพื่อเอาไปขายต่อให้คนอื่นอีกที อินเดียเป็นผู้ใช้และผู้ร่วมสร้าง ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาเต็มร้อย เพราะฉะนั้นถ้าจะทำคลิปในทำนองว่าไทยจะไปซื้อฟริเกตอินเดีย 4,000 ตัน แล้วหยิบ Talwar มาเสนอเป็นตัวเลือก มันจะรู้สึกฝืนๆนิดหนึ่ง เพราะในโลกความจริงตอนนี้อินเดียไม่ได้ยก Talwar ออกมาขายใครต่อ เขาใช้เองภายใต้ความร่วมมือกับรัสเซียเป็นหลักมากกว่า ถ้าเราจะพูดถึงฟริเกตที่อินเดียออกแบบเองจริงๆ และเริ่มถูกพูดถึงในบริบทส่งออก คำตอบที่ชัดที่สุดตอนนี้คือ Nilgiriclass หรือ Project 17A ครับ Nilgiri เป็นฟริเกตรุ่นใหม่ของอินเดียที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Shivalik Class ตัวเรือมีระวางขับน้ำเต็มลำราว 6,700 ตัน ความยาวประมาณ 149 เมตร ใช้ดีไซน์ลดการสะท้อนเรดาร์ มี VLS จำนวนมากสำหรับอาวุธปล่อยต่อต้านเรือผิวน้ำและอากาศ มีระบบเซ็นเซอร์สมัยใหม่ตามมาตรฐาน Blue Water Navy เต็มตัว เรียกว่าใหญ่กว่าฟริเกต 4,000 ตันที่เราใช้เป็นโจทย์ตอนต้นพอสมควร โครงการ Project 17A ของอินเดียมีเรือรวมทั้งหมด 7 ลำ สร้างโดย Mazagon Dock Shipbuilder และ Garden Reach Shipbuilder ในอินเดียเอง มูลค่าทั้งโครงการถูกประเมินอยู่แถวๆ 45,000 โครรูปี ถ้าเราเทียบหยาบๆจะได้ประมาณ 6,400 โครรูปีต่อ 1 ลำ ซึ่งถ้าใช้อัตราแลกเปลี่ยนแถวๆ 82 รูปีต่อ 1 ดอลลาร์ ก็จะตกอยู่ราว 770 ถึง 800 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลำ หรือคิดเป็นเงินบาทแบบกลมๆที่ 35 บาทต่อดอลลาร์ ก็จะอยู่ในช่วง 27,000 ถึง 28,000 ล้านบาทต่อลำเลยทีเดียว ตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่าฟริเกตที่อินเดียออกแบบเองจริงๆ และพร้อมจะเอาไป pitch ในเวทีนานาชาติอย่าง Nilgiri มันขยับขึ้นไปเล่นลีกเดียวกับฟริเกตยุโรปตัวท็อปๆอย่าง FDI หรือ FLEMM ทั้งขนาดและราคา ไม่ได้อยู่ใน range 4,000 ตัน งบกลางแบบ Type 054A ของจีน นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าบริษัท MDL ของอินเดียเคยเสนอแบบเรือในตระกูล Project 17A ให้กับโครงการเรือรบของบราซิลในรูปแบบหนึ่งของการสร้างร่วม แต่สุดท้ายบราซิลก็เลือกแนวทางอื่น เพราะปัจจัยเรื่องงบประมาณและเทคนิคหลายอย่าง นั่นแปลว่าอินเดียเริ่มมอง Nilgiri เป็นสินค้า export จริง แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีเคสขายสำเร็จให้ประเทศอื่นอย่างเป็นทางการครับ เพื่อเห็นภาพง่ายขึ้น มิกลองสรุปเทียบ 3 ตัวนี้เป็นตารางคร่าวๆนะครับ ตัวเลขเป็นโดยประมาณจากข้อมูลสาธารณะ และกรอบราคาจะเป็น ROM สำหรับพูดในคลิปเท่านั้น ตัวเลขดอลลาร์มิกใช้จากการเฉลี่ยดีลที่ประกาศต่อสาธารณะ แล้วคูณอัตราแลกเปลี่ยนสมมุติ 1 ดอลลาร์ประมาณ 35 บาท เพื่อให้เห็นสเกลงบประมาณเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ราคาทางการที่ใช้ในโต๊ะเจรจาจริง ซึ่งอาจสูงหรือต่ำกว่านี้ได้เยอะตามสเปคและเงื่อนไขแต่ละประเทศ จากตารางเราจะเห็นว่าฟริเกตจีนอย่าง Type 054A อยู่ตรงกลางพอดีทั้งเรื่องขนาดและราคา ระวางประมาณ 4,000 ตัน ราคาประเมินราว 300 ถึง 350 ล้านดอลลาร์ต่อลำ เข้ากับโจทย์ฟริเกตกลางๆ งบกลางๆ ที่ไทยมองอยู่พอสมควร ข้อดีคือมีเคสส่งออกจริงให้ปากีสถาน และเป็นเรือที่จีนใช้เองจำนวนมากใน fleet ในขณะที่ Talwar หรือ Project 11356 เป็นเรือขนาด 4,000 ตันเหมือนกัน แต่อยู่ในสถานะเรือรัสเซียแบบอินเดียใช้ มากกว่าเรืออินเดียส่งออกเอง ตัวเลขราคาที่เราประเมินได้จากดีลร่วมสร้างในอินเดีย ขึ้นไปอยู่โซน 450 ถึง 510 ล้านดอลลาร์ต่อลำ ซึ่งแพงกว่า Type 054A ค่อนข้างเยอะ ทั้งที่เรืออยู่ขนาดใกล้เคียงกัน และที่สำคัญคืออินเดียไม่ได้หยิบ Talwar มาเดินสายขายต่างประเทศอย่างจริงจัง พอขยับขึ้นไปดู Nilgiri ภาพจะเปลี่ยนเลยครับ ทั้งขนาดและราคา Nilgiri ขึ้นไปเล่นลีกเดียวกับฟริเกตยุโรปตัวท็อประวาง 6,700 ตัน ราคาเฉลี่ยต่อ 1 ลำจากโครงการ Project 17A อยู่แถวๆ 750 ถึง 800 ล้านดอลลาร์ หรือใกล้ 30,000 ล้านบาทต่อลำ ซึ่งเกินเพดานงบที่ไทยใช้กับฟริเกตลำหนึ่งอยู่ค่อนข้างเยอะ พูดแบบรวบรัดคือ ถ้าเรามองด้วยโจทย์ 4,000 ตัน งบพอๆกับโครงการไทย ฝั่งจีนมีคำตอบชัดคือ Type 054A ทับ P ที่ทั้งขนาดและราคาตรงโจทย์และพิสูจน์ตัวเองในตลาดส่งออกแล้ว ในขณะที่ฝั่งอินเดียยังไม่มีฟริเกต 4,000 ตันที่ออกแบบเองและขายให้คนอื่นได้จริง สิ่งที่อินเดียมีคือ 1. ฟริเกต 4,000 ตัน ต้นแบบรัสเซียที่อินเดียใช้และร่วมสร้างเองบางส่วน 2. ฟริเกตอินเดียแท้ๆที่ขยับขึ้นไปอยู่แถว 6-7,000 ตัน และราคาต่อ 1 ลำเกือบแตะพันล้านดอลลาร์ พอมองแบบนี้มิกว่าเราคุยกันต่อได้สนุกเลยว่า ถ้าวันหนึ่งไทยจะมองไปฝั่งจีนหรืออินเดียจริงๆ เราอยากได้อะไรจากดีลนั้น ถ้าเรามองแค่คุ้มค่าต่อตัน และอยากได้เรือจัดเต็มเร็วๆ โดยไม่สนเรื่องตั้งอุตสาหกรรมในประเทศมากนัก Type 054A ก็เป็นตัวเลือกที่ภาพชัดว่าเงินที่เราใส่เข้าไปจะกลายเป็นเรือ 4,000 ตันอาวุธแน่นๆ ที่มี reference แล้วว่าชาติอื่นใช้จริง แล้วถ้าถามว่าจีนมีนโยบายถ่ายทอดเทคโนโลยีไหม คำตอบคือจีนมี ToT นะครับ โดยเฉพาะกับประเทศพันธมิตรใกล้ชิดอย่างปากีสถาน หรือดีลเรือดำน้ำไทย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบที่เรานำแบบเรือหรือแบบอาวุธของจีนมาใช้ แล้วจีนส่งทีม ส่งชิ้นส่วนมาช่วยให้เราประกอบหรือสร้างในประเทศ มากกว่าการเปิดแบบให้เราออกแบบต่อเองแบบเดียวกับที่อังกฤษหรือสเปนทำกับ Arrowhead 140 หรือ Avante 2200 ครับ สรุปสั้นๆคือมี ToT แต่จีนเล่นในสไตล์ คุณใช้แบบของเรา เราช่วยคุณสร้างประกอบซ่อม มากกว่าสไตล์ เอาไปเป็นของเธอออกแบบต่อเองได้แบบยุโรป ก็อารมณ์ประมาณโรงงานรถไฟฟ้าจีนบ้านเราครับ แต่ถ้าเราบอกว่าอยากได้ทั้งเรือทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยี เหมือนที่เราอยากทำกับดีลเกาหลีหรือยุโรป รูปแบบที่อินเดียใช้กับรัสเซีย หรืออินเดียพยายาม pitch นิวเคลียร์ออกไป มันก็ให้บทเรียนอีกแบบหนึ่งว่า ประเทศที่กำลังปั้นอุตสาหกรรมของตัวเองอย่างอินเดีย เขาเลือกลงทุนกับเรือไซส์ใหญ่ราคาสูง และใช้โครงการในประเทศเป็นหลักก่อน แล้วค่อยคิดเรื่องส่งออกทีหลัง สำหรับไทย มิกเลยมองว่าคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่แค่ว่าเรือจีนหรือเรืออินเดียรุ่นไหนดีกว่ากัน แต่คือคำถามว่าเราจะเอาเรือมาเป็นปลายทางแค่เติมช่องว่างในฟลีตให้ครบ หรือจะเอาเรือมาเป็นจุดเริ่มต้นที่ใช้ลากทั้งอุตสาหกรรมต่อเรือ เครื่องจักร ช่างฝีมือ และวิศวกรไทยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง เหมือนที่หลายประเทศกำลังทำอยู่ครับ ท้ายคลิปมิกก็อยากโยนคำถามกลับให้ทุกคนเหมือนเดิมครับ ว่าถ้าคุณต้องเลือกระหว่างฟริเกตจีน 4,000 ตัน ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วในสงครามและในตลาดส่งออก กับฟริเกตอินเดียที่ออกแบบเอง แต่ตัวใหญ่และแพงกว่าเยอะ หรือฟริเกตรัสเซียที่อินเดียใช้เอง คุณจะเลือกให้กองทัพเรือไทยเดินไปทางไหนมากกว่ากัน และคิดว่าไทยควรจะใช้โครงการเรือฟริเกตรุ่นใหม่เป็นสะพานไปสู่อุตสาหกรรมแบบไหนในอนาคต คอมเมนต์มุมมองไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ มิก็อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม ถ้าชอบคอนเทนต์วิเคราะห์เรือรบและดีลกองทัพในภูมิภาค มิก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปที่เราจะไปดูของเล่นจากอีกหลายประเทศในโปรเจกต์ 365 วันสร้างตัวตนครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้า